ขอเชิญชมและให้กำลังใจนักวิ่งในงาน เดินวิ่งการกุศล 107 ปี วิ่งนี้เพื่อน้อง มินิมาราธอน เพื่อระดมทุนสร้างโดมอเนกประสงค์ โรงเรียนบ้านบัวขาววันครู 2500 อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันอาทิตย์ที่ 29 เดือนพฤศจิกายน ปี 2563 กำหนดการ วันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา รับเสื้อรับบิบ ณ โรงเรียนบ้านบัวขาววันครู 2500 วันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 เวลา 4 นาฬิกา รับเสื้อรับบิบเพิ่มเติม เริ่มพิธีการบนเวที พิธีกรกล่าวแนะนำข้อมูลทั่วไปภายในงาน เวลา 5 นาฬิกา วอร์มร่างกาย เวลา 5 นาฬิกา 30 นาที ประธานฝ่ายการจัดการแข่งขัน รายงานต่อประธานในพิธี เวลา 5 นาฬิกา 40 นาที ประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงาน ประธานในพิธีได้รับเกียรติจากนายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา 6 นาฬิกา ปล่อยตัวนักวิ่ง 10.55 กิโลเมตร เวลา 6 นาฬิกา 20 นาที ปล่อยตัวนักวิ่ง 5 กิโลเมตร เวลา 7 นาฬิกา นักวิ่งเข้าเส้นชัย รับถ้วย รับเหรียญ และร่วมรับประทานอาหารที่เตรียมไว้ให้บริการ เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พิธีมอบถ้วยรางวัล และขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพอาหารและน้ำดื่ม ติดต่อได้ที่คุณครูกุหลาบอุบลเวช โทรศัพท์ 081 954 0399 คุณครูพิทยาศรีสะบง โทรศัพท์ 061 028 6120 อย่าลืมอย่าพลาด วันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน 2563 กับงานเดินวิ่งการกุศล 107 ปี วิ่งนี้เพื่อน้อง มินิมาราธอน ณ โรงเรียนบ้านบัวขาววันครู 2500 งานนี้พลาดแล้วจะเสียใจ